ตอนที่เรามีลมหายใจอยู่นี่ เรามีความดีมากพอหรือยัง เรามีธรรมพอที่จะเป็นเครื่องนำพาพ้นจากภพเปรตนั้นได้หรือยัง ซึ่งเราทุกคนก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่าเรามีความดีพร้อมที่จะสามารถพ้นจากภพที่เป็นทุกข์ได้หรือยัง ฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละมีค่านัก เราไม่ควรที่จะประมาทกับศีลกับธรรมกับคุณงามความดี ตอนที่มันมีเรี่ยวมีแรงอยู่นี้จงเร่งทำความดีเอาไว้เถิด มันจะเป็นสมบัติอันประเสริฐติดตัวเราไป อย่านันทิเพลิดเพลินกับความชั่วที่คนอื่นบางคนเขาเป็น ครูบาอาจารย์ท่านว่า เขาชั่วก็ช่างเขา เราดูเราให้เห็นความชั่ว ถ้ามันยังมีชั่วอยู่ในใจให้เรารีบแก้ไขมันเสียก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ใจของสัตว์เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำตามความอยากของเขานั่นแหละ แต่เรานี่ไม่ใช่สัตว์ก็ควรจะมีธรรม พอให้ธรรมได้ช่วยระงับจิตใจของตัวเองบ้าง ถ้ามันไม่มีเลยมันไม่เป็นท่านะมนุษย์เรา มันจะเสียท่าไปทางเขาน่ะสิ หากเสียท่าตรงนี้มันจะเสียเวลานานมากต้องว่ากันเป็นชาติเป็นภพเป็นกับเป็นกันเลยทีเดียว เมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วก็อย่ามีแต่ชื่อว่า มนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์สูงก็อย่าสูงเฉยๆสูงแต่ชื่อแต่จิตใจต่ำนี่ใช้ไม่ได้ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย